สวัสดีครับพบกับผม PEAW Mod APK ครับวันนี้จะมารีวิว mod เกม Car Parking Multiplayer 2 นะครับ อันนี้จะเป็น mod แบบสำเร็จรูปคือเป็น mod ในตัวเลยครับโกงเงินมาในตัวให้เลยนี่ครับข้างบนครับจะเห็นไหมครับเงินเขียวประมาณ100ล้านแล้วก็เงินสีเหลืองประมาณ100,000ครับผมเปิดเข้าเกมมาครั้งแรกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับผม iOS ยังไม่มีครับผม อันดับแรกคือมันจะเริ่มต้นโดยการมีรถให้เราแค่1คัน ทีนี้เราก็จะไปซื้อรถนะครับ กดมาที่ Parking ครับผม แล้วก็ไปที่คำว่า New Car ครับอยู่ขวามือเรา ผิดครับผม อยู่ซ้ายมือเราครับผม New Car ครับกดได้เลยในนี้ก็จะปลดล็อกรถให้ทั้งหมดนะครับ สามารถซื้อได้ทุกคันเลย จะมีรถประมาณ169 คันนะครับผมจะเลื่อนไปเรื่อยให้ดู ผมจะไปซื้อรถที่แบบดีๆหน่อย แล้วก็เอามาแต่ง อันนี้เล่นออนไลน์ได้นะครับ เล่นทั้งคนเดียวและออนไลน์ได้ผมเอาคันนี้แล้วกัน กดซื้อไปเลย เมื่อกดซื้อมาแล้วทีนี้ก็จะไปแต่งรถนะครับ ไปที่คำว่า Car Setting กดได้เลยครับ ซ้ายมือเรา อันนี้จะเกี่ยวกับพวกแต่งพวกเครื่องยนต์ อันนี้เครื่องยนต์ อันนี้จะเป็นชุดเกียร์ แล้วก็พวกนี้จะเป็นพวกช่วงล่าง พวกเซ็ตช่วงล่าง ส่วนตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าทั่วไปครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนเครื่องยนต์เนี่ย เวลาเรากดติดตั้งไปแล้วมันจะมีเวลาโหลดของมัน สมมุติว่าผมจะเอาเปลี่ยนเครื่องยนต์ทั้งเซตเลย กดมาที่ Engine Market ครับผม นี่ครับ จะมีเครื่องยนต์ต่างๆให้เลือกตามสีเลยนะครับ ถ้าสีเขียวก็จะธรรมดา ถ้าสีฟ้าก็จะเวลขึ้นมาหน่อย ถ้าสีม่วงอันนี้จะเป็นแบบดีหน่อย ดีสุดก็คือจะเป็นสีเหลืองครับผม อันนี้จะเป็นตัวดีเลย ตามเกรดของสีเลยครับ สมมุติว่าผมจะเอาเป็นตัวสุดท้ายเลย V8 Turbo F136 เนี่ยตัวนี้ครับผม มันจะมีให้เลือก2อย่างก็คือกดซื้อแต่จะไม่ให้ติดตั้งก็คือเราจะไปติดตั้งเอง แล้วก็อีกอย่างก็คือ buy and set ก็คือซื้อพร้อมติดตั้งให้เลย เราก็กดไปเลยครับ นี่ครับ มันจะแทนที่เครื่องตัวเดิม กด buy and set ไปเลยครับผม ทีนี้เมื่อกดไปแล้วมันจะมี คำว่า ตัวดาวน์โหลดข้างบนนะครับ อยู่ตรงหน้า จำนวนเงินของเรานะครับ เงินสีเขียวครับมันเขียนว่า Car in Service นะครับ นั่นคือมันดาวน์โหลดกำลังจะติดตั้งให้เราอยู่ อาจจะใช้เวลานานหน่อยให้มันโหลดทีละ 1%ครับผม ดูครับ ทีนี้ก็รอให้เครื่องมันติดตั้งไปก่อน เราก็ไปแต่งพวก <coughs> ต่างๆในรถได้เลย อันนี้ผมจะลองมาดูที่body รถ อันนี้เลือกตามใจนะครับ ว่าจะเอาตัวไหน ผมเอาตัวนี้แล้วกัน ทีนี้มาที่ paint มันจะมีให้เลือกสีหลายชนิดนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นสี เรียกว่าสีปกตินะครับ คือจะไม่ค่อยมีความเงาเท่าไหร่ ตัวนี้สี metallic ก็จะเงาขึ้นมาหน่อย จะมีเลือกอันนี้จะเป็นสีแนวแบบแวววาวไปเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นด้าน สองอัน สีด้าน ผมเอาตัว metallic ดีกว่า นี่ครับ มุมขวามือเราเนี่ยจะมีให้เลือกเฉดสีต่างๆ ความอ่อนความเข้ม ผมจะเน้นไปที่เข้มเลย แล้วก็ลอง เลือกหาสีที่ถูกใจ หมุนได้เลยครับ หมุนดูได้เลย ผมเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน ผมกดติ๊กถูกไป ทีนี้มาที่ล้อ ตรงล้อตรงเนี้ย ขวามือเราอะครับ มันจะมีให้เลือกขนาดของความกว้างของแม็ก ความกว้างของยางด้วย เนี่ย สมมุติผมจะเอาความกว้างของแม็กเป็น 80 สักครู่นะครับ 80 ขนาดยาง 225 น่าจะเล็กไปปะ นี่ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ตั้งไปเรื่องผม ขอบแม็กเอาเป็นขอบ 20 แล้วกัน มันก็จะเต็มซุ้มล้อหน่อย ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็มาเลือกแม็กเลย เลือกลายแม็ก ผมก็จะหาลายที่ถูกใจตัวเองแล้วกัน เอาเป็นลายที่โชว์ คาลิปเปอร์เบรกนิดนึง เดี๋ยวผมหาดูก่อน เอาลายที่มันโชว์เบรกเราหน่อย ผมเอาตรงนี้แล้วกัน ส่วนขนาด ที่ผม เท่าไหร่ดีล่ะ 245 ตัวนี้ละกันผมกดติ๊กถูกไป ทีนี้เรามาที่เบรกของเรา มันจะมีหลายรูปแบบให้เลือก <coughs> คาร์บอนกับเซรามิก ผมส่วนมากผมจะเลือกแค่2อันนี่แหละ ไม่คาร์บอนก็เซรามิก ผมเอาคาร์บอนแล้วกัน แล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย เอาเต็มซุ้มล้อหน่อย ผมก็ติ๊กถูกไป ทีนี้ต่อมาผมจะเป็นเลือกสีของคาลิเปอร์เบรกนะครับ ให้มันตัดกันหน่อยกับสีรถ ถ้ามันสีดำไปมันก็จะแบบไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่ สีแดงก็สวย แต่ผมเอาสีเหลืองแล้วกัน มันสวยดี ติ๊กถูก ตรงนี้จะเป็นโหมดเกี่ยวกับให้เราเป็นตำรวจ จะกดก็ได้นะครับ ส่วนที่เป็นสติกเกอร์ต่างๆ อันนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกัน อันนี้สามารถไปปรับแต่งตัวเองได้ ผมก็แต่งรถประมาณนี้ ทีนี้มันบอกว่ายังติดตั้งเครื่องไม่เสร็จอีก 39% ก็จะนานหน่อย ตอนแรกผมว่าจะไป dyno run สักหน่อยแต่ว่ามันยังติดตั้งเครื่องไม่เสร็จ มันบอกติดตั้งเครื่องยังไม่เสร็จ แต่งคร่าวๆก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ผมก็แต่งไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราสามารถไปลงวิ่งได้เลย แต่ตัวนี้มันยังวิ่งไม่ได้ เพราะว่าเรายังติดตั้งเครื่องยนต์ไม่เสร็จนะสมมุติว่าผมจะไปเล่นแบบออนไลน์มันจะบอกไว้ไหม Car in Service ก็คือติดตั้งเครื่องยนต์ยังไม่เสร็จ มันใช้เวลาโหลดอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ครับผมกดเข้าไปได้เลย ไม่มีโฆษณาคั่นเวลาดาวน์โหลดนะครับ คือกดเข้าไปไม่มีไปลิงก์ให้เราไปกดคลิกโฆษณาไม่มี อันนี้มีแค่กดติดตามกดไลค์ก็จะปลดล็อกให้ดาวน์โหลดได้เลย แนะนำให้เปิดผ่าน Google Chrome นะครับ แนะนำเลย ขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม